เฮ้ยโฮมสเตย์อันนี้น่าพักนะ รู้สึกว่าน่าจะหลับสบายอะ
ยังไงก็หลับสบาย
หลับลึก
หลับสนิท อยู่ที่ไหนก็หลับ
ยินดีต้อนรับสู่ GZR DLC นะครับ อันนี้น้องตั๋มทำอะไรวะ ส่องกบ ส่องกบตอนนี้ก็นี่นี่เราจะมาพามาดูชีวิตตากล้องนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งอยากจะเป็นตากล้องต้องรู้อะไรบ้าง
ต้องรู้ว่าผู้หญิงสวยมุมไหน
ผู้หญิงเขา request มาเลยนะฮะ อะไรอะกบเหรอ
มายาลา
มันมันมันทำอะไรได้
มันหุบได้
อ่ะ
เนี่ย
อ่า
มายาลาบร้องเพลงอะไรวะ
มายาล่าไงรับดิรับ
ตอนที่มันเงาเงาได้เจอกับคนเทาๆร้องเพลงเดินๆที่กันเก่าๆช่างมันเถอะ
เราสาวๆที่อยากมีแฟนเป็นตากล้องนะครับคุณ
แต่พี่โมไม่ใช่แฟนฉันนะ
ร้อนเหนื่อย
แต่พี่โมไม่ใช่แฟนฉันนะ
อ่าโมโมไม่ใช่แฟนนะ แต่โมก็มีแฟนนะ
โอ้ใกล้สัตว์เลยแล้วดูท่าหมดแล้ว
ไหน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 
เห็นนะ
<laughs> จะหรือจะกล้านะ นี่
ทำไมมันจะมอจะเป็นอินเดียไปแล้ว
เออมันจะดูอินเดียเนาะ
นี่นี่ต้องทุ่มทุนขนาดไหนดู ดูเขาด้วยเขาต้องนั่งย่อๆ กล้องก็ราคาเป็นแสน
ไม่ไม่ใช่ทำบ่อยๆอ่ะหันหลังข้างเออนั่นแหละแล้วบิดตัวกลับมาเยอะๆหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไหนบังแดดบังแดดแบบบังไงอ่านั่นแหละ
อืม อันนี้บางแบบบาง
วังตอแหลอะ
ทำไมก็ไม่รู้อะ
บังทำเพื่อใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยมเลยถามว่ามันก็จะหลังเบลอนะ
นี่ ตากล้องตากล้อง
เฮ้ยสวยเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย นั่นมันทูริสซิ่งนี่นะ
เอ้า
อ้าวนี่เขาอยู่ตรงนี้
เพราะเรามากับทูริสซิ่งปลอดภัยหายห่วง
ประกันชั้นหนึ่งทุกที่นั่งจำกัดความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เย็ดเคสกิวัตได้
ทำความสะอาด ทั้งปลอดภัยจากเชื้อโรคและเชื้อโควิดและมี Wi-Fi มีปลั๊กหมดอะไร
แล้วก็มี
เข็มขัด
จุดสามจุด
เข็มขัดได้ไปสามจุด
เออพนักงานสุภาพน่ารักเรียบร้อยเออเออ
ไปไปต่อ
อันนี้จะซื้อไปฝากเพื่อนรักพี่ก้า
นี่เป็นไข่ยักษ์
คิงเอก
จริงๆมันของจริงมันชื่ออะไรนะ
คินเดอร์
คินเดอร์
คินเดอร์เอออันนี้เป็นคิงเอก
อันนี้ซื้อไปฝากใคร
น้องหมิงน้องหมิงหมิงโคโลก
<laughs> เขาทำเปิดอะไรคลิปเปิดไข่เยอะ
ใช่เดี๋ยวให้เปิดเลยอันใหญ่ๆเลยสองอัน
ใหญ่จัดเลยอ่ะ
ไอหมิงร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งนะ คือแบบเฮ้ยตรงปกก็คือตรงปกจริงๆอะกับภาพที่เขากำลังทำอยู่อะเป๊ะมาก
แล้วตะกี้ฉากตะกี้
ถ้าเขาไม่ได้อยู่ท่านี้แปลว่าของปลอม เราลองกินกันแล้วอยู่ในวิดีโอหลักช่องพิมพ์ลองไปดูได้
อร่อยอร่อยชอบ ตะกี้ที่กล้าเจออะไรมานะ
อ๋อ ก็ปกติจะมีเด็กมาแบบปะแป้งแล้วแบบเอ้ยให้เงินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งโดนปะเสร็จปุ๊บแบมือขอเงินเด็กเลยพี่ขอยี่สิบค่าปะแป้งพี่
เออปะแป้ง อ่า
เนี่ยเดินมาทั้งวันแล้วเนี่ยได้เป็นพันแล้วแน่ๆเลยพี่เดินมาทั้งวันแล้วพี่ไม่ได้สักบาทเลย เอี่ยงวะ
คนตีนมากเลยเด็กดำ
เด็กเด็กเจือนเลย โอเคฮะตอนนี้ก็มาที่อ่าวัดวัดหนึ่งอยู่กลางน้ำพิมพ์กำลังคุยกับ
จุ่มน้ำ
เออเป็นวัดจมน้ำที่แบบจะมีแค่แบบปีละครั้งสองครั้งที่แบบ จะผุดขึ้นมาให้เห็นนี่เออไกด์เด็กคนนี้แบบเก่งดีถามอะไรรู้หมดเลย
ถามไม่รู้
รู้เป็นอับดุลมั้ยเนี่ยนี่ผู้ชายสามคนนะครับอยู่ใต้ร่มนี่
กลางร่มเดินกันนะ
มีร่มเดินกันนี่ก็ให้ผู้หญิงเขาเดินอย่างนั้นกันไปพวกใฝ่รู้พวกเราใฝ่สุขครับ
ไม่ชอบชอบ
อยู่กันแบบสมถะพวกเราอะ
เห็นสบาย
ร้อนก็กลางร่ม
หนาวก็ใส่เสื้อเมื่อเป็นหวัด
เออทิฟฟี่
<laughs> อันนี้คือยาไอ้สามชั้นนะนะเม็ดยาสามชั้นงานผู้ชายสามคนโคตรเท่บอกเลย
เยี่ยม
ไอ้น้องพิมพ์น้องพิมพ์ให้เงินน้องละ
เฮ้ยได้ยังมา
บอกว่าน้องเขา
ยังไฟ
น้องเขาตอบคำถามได้ค่อนข้างดีที่นี่ marketing ดีนะฮะเฮ้ยอันนี้อลังการนะเนี่ยดูอลังการครับดูแบบขลังอะรู้สึกได้เลยว่าขลังเอ้ย
จริงไปแล้วไปแล้ว
มีคนนี้ ไปแล้วไปแล้วพุ่งตัวไปแล้ว
เงี้ยเงี้ย
หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกทะเลทราย
มันไม่หันมามองเฮ้ยมันยิ้มน่ารักมากเลยนะตะกี้
มันชื่อเอแดงหรือวะ
จริงเหรอ
ชื่อน้ำตาลครับ
<laughs> จริงไหมเนี่ย
เห็นมันน้องมันยิ้มให้มันหันมามองกล้องหน่อยดิ
น้ำตาล
มามานี่มานี่มานี่ฝั่งนี้
เนี่ยครับมาคนคนนี้ครับ
อ๋อ
อืมหมาหน้าตาน่ารักดี
เห็นไหมมันยิ้มน่ารักขอบคุณน
บ๊ายบาย
แล้วกลับบ้านครับ
ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะน้องๆบ๊ายบาย
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าตอนนี้พิมพ์กลายเป็นสาวอาหรับไปแล้วเฮ้ยการตลาดที่นี่เขาดีนะเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเขาก็ถามว่าเออรู้จักประวัติไหม
เขาเรียกว่าเทรนมาดี
ใช่
เทรนตั้งแต่ปลาอย่าง
ปลาปลาที่เนี่ยนะ
เออปลาว่าอยู่ใต้โบสถ์ใช่ไหมแล้วพอเขาไม่เขาไม่พูดเดี๋ยวโดนกระทืบ
อ่า อย่างว่า
ไม่ก็ตอนแรกพี่พี่โมเขาบอกว่าเอ้ยพี่เห็นปลาด้วยพิมก็เอ้ยพิมก็งงว่าปลามาจากไหนใกล้ๆตรงนี้วะแล้วทีเนี้ยพอมาสักแป๊บนึงพิมเห็นเขาขายปลาเพื่อแบบทำบุญปล่อยปลาพิมก็อ๋อสงสัยมาจากตรงนั้นแหละเหมือนแบบ
อืม
train ให้ว่ายกลับมาที่เดิมแล้วก็จับขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ๋อเออ
ไม่ได้ไม่
วนลูป
การตลาดดียันปลาจริงๆ
เทนเน็ตแล้วเนี่ย
วันนี้วันเกิดน้องตั๋มคิวคิว GZR ของเราเราก็เลยจะไปเซอร์ไพรส์นางหน่อย นางเหมือนรู้นะแต่ไม่รู้ว่านางรู้หรือเปล่าถามอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่ดู
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้โมกำลังหลอกล่อตามอยู่ห้องนน
หลอกล่อ
อืมทำไมหลอกล่อไง หลอกล่อตามให้อยู่ห้องนนอยู่เฉย
โอเค ไม่มีอะไร
ไปไหนหน่อย
ถ้าเคาะผิดห้องนี่หาเลยนะ Happy birthday to you Happy birthday to you
อ่า กำลัง ตื่นเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ตั๋ม
Birthday to you
อวยพรยังเอ้ยขอพรยังขอพรยัง
เอายังยังไม่ขอพรเลย ขอพรต้องทำอย่างนี้เลย
มีความสุขมากๆขอให้ตัดงานให้ทัน
ครับ
มากินตั๋มคิวคิว GZR ของเรา
มีอะไรจะอวยพรไหม
อวยพร
อวยพรตัวเอง
อวยพรตัวเอง
อวยพรพวกพี่ก็ได้ไหม นี่
ถ่ายรูปกัน
คนหลอกล่อแม่แต่งตัวหล่อเชียวอาบน้ำ
ร้อนเปลี่ยนชุดเดี๋ยว
ถ่ายรูปกันหนึ่งสองสาม โอเคตอบ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดถ้วนยี่สิบเอ็ดถ้วน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเองเหรอมีความสุขมากๆอยู่กับพวกพี่เป็นนานๆเรียนจบก็อย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปเพราะพี่หาคนแทนยาก
มันยังไง
แปลกๆอ่ะเป็นคำอวยพรงงๆนะ
มันแปลกๆนะ
ซื้อตอนไหนวะอ่าเซเว่นหรือเปล่า
เออ รู้เรื่องปะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องปะ
นั่งเหนื่อยกันอยู่บนรถ
อ๋อก็ว่าละ
แต่ซีวิกจะหิวอ่ะดิ
เราไม่ลงไปหมดวะ
พี่ก็เป็นตัวล่ออยู่บนรถ <laughs> ไม่ให้ลงด้วย
อืมหรอครับ
Happy birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอาบน้ำ
วัฒนธรรม
อาบน้ำ
เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม
น้องงง เป็นน้องเดียวของพวกพี่เอง
วันเกิดใคร
ปุ๊บ
ไม่
มันต้องงับมันมา
<laughs> ไม่งับไม่งับนี่แหละธรรมเนียมกลุ่มพี่
ไม่อ่ะเห็นปะ เนี่ยมันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ
โอเค
เห็นปะเล็บไหมตะกี้จุดอ่ะ ใช่ปะ
เออว่าไม่จริง
โอ้เล็บไหมไม่เคยเห็นเล็บไหม
ไม่ใช่ช็อกโกแลตไม่ใช่ช็อกโกแลต
จุดนานไปหน่อยเมื่อกี้
เออเห็นปะ
อืมเห็นเห็น
คือกล้าบอกว่าอะไรวะ
แล้ว
ก็อะ
เราสี่โมงปลุกด้วยก็คิดว่านอนกันแล้ว
เออเดี๋ยวก็จะนอนเหมือนกันเลย
เนียนนะเนี่ยแสดงว่าเนียนนี่
ไปกินให้หมด Happy Birthday น้องรัก